Maˇ g'a laˇ ve, maˇ g'a laˇ ve ngaˇ yaw leh iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ e leh, oˇ paˇ awˬ ca g'awˬ yuˬ te leh maˇ k'awꞈ g'a laˇ mehˍ, maˇ k'awꞈ g'a laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ biˆ chehˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ biˆ chehˇ heꞈ ve, maˇ g'a laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ biˆ chehˇ sheˍ mehˍ. A sheh teˇ hkeh g'awˬ leh iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e laˇ ve maˇ g'a lawˬ. Hk'e leh teˇ pawˆ k'awꞈ biˆ chehˇ ve, maˇ k'awꞈ la sheˍ mehˍ. Teˇ hkui kaꞈ maˇ k'awꞈ la sheˍ. Biˇ a nyi shaˍ, chiꞈ naˍ maˇ chiꞈ naˍ k'awꞈ biˇ a nyi shaˍ. Shehˆ hk'e chiꞈ laˇ ve maˇ g'a, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a, maˇ cheuˬ leh maˇ g'a. Shehˆ hkeh vaˇ laˇ ve, shehˆ hkeh yaw ve k'awꞈ tawˆ e laˇ ve. สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง มิตรชัยบัญชาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่มาตกปลานะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะครับ เมื่อวานมานอนที่นี่ สหกรณ์หกนะครับ ก็ตอนนี้เขาทยอยกันกลับแล้วนะครับ ผมก็เคลียร์ของไว้นะ เผื่อรอชุดสุดท้ายนะ เผื่อรอชุดสุดท้ายเบ็ดจะลั่นนะ เมื่อกี้ลั่นไปสองทีนะ ไม่ได้ฮะ เบ็ดเกือบตกน้ำนะฮะ แต่แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ปลา แต่โชคดีที่ได้ปุ้มปุ้ยมันตัวหนึ่งครับ อ่า เมื่อคืนไม่กิน เมื่อคืนเออเมื่อเมื่อคืนเมื่อวานอ่ะกินตอนสักทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งนี่ประมาณ ดึงไปสี่นะครับ ไม่ได้ปลานะ แล้วก็ลากหลิวตกน้ำนะฮะ ก็ไม่ได้ปลานะครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ปลา มาได้เช้านี้นะฮะ ตอนบ่ายก็เหงานะฮะไม่กิน ไปกินของคนอื่นนะฮะ พอเปลี่ยนอาหารปุ๊บมันไม่กินเลยนะครับ พอดีมีคนนั่งตรงโน้นนะ แล้วก็ตีมาตรงที่ผมนั่งเนี่ย แล้วผมต้องย้ายโมงให้เขานิดหนึ่งก็เลย เบียดเบียดไปนิดนึงนะครับ ของผมไม่เข้าเลย ก็พอพอได้กินอยู่นะครับปลานิล เดี๋ยวกลับถึงบ้านจะถ่ายให้พวกเราดูนะครับ อันนี้หน้าอ่างนะ ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น ตรงที่หัวมุมนะครับ ตีมากลางอ่างนะฮะ ได้อยู่นะฮะ ได้ไซส์ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์สามกิโล ข้างในก็มีคนนั่งนะ ไม่ได้นะ ตรงนี้ผมนั่ง ตรงนี้ผมจองครับ ผมได้ปลานิลนะครับ แล้วก็ปลายี่สก แล้วก็ปลาปุ้มปุ้ยตัวหนึ่ง ปลาในนะฮะ สักโลสองโลเนี่ยนะครับ อุ้ม อ่าสงสัยมีไข่นะฮะ ครับเดี๋ยวกลับถึงบ้านก็จะจะให้พวกเราดูนะครับ กลางคืนก็นอน สงบดีอากาศที่นี่จะดีกว่าที่บ้านนะฮะ ที่บ้านอากาศไม่ดีผมหนีมานอนที่นี่นะฮะ หมอกควันที่นี่ก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าที่นี่มี ต้นไม้เยอะนะครับ ขณะนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับผม ก็กำลังจะกลับเหมือนกัน ตอนนี้รอดูเบ็ดลั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ลั่นไปทีหนึ่งแล้วคนคนอื่นกำลังเก็บของ ก็ได้ปลาในตัวหนึ่งก็รู้สึกดีนะฮะ ปลานิลก็ได้ได้หลายตัวอยู่นะปลานิล ไซส์ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี่ฮะ ใช้ได้นะ ปลานิลก็ใช้ได้ ปลาในก็ใช้ได้นะ ยี่สกวันนี้ตัวใหญ่นะไซส์โลก็ได้สองตัว ครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ นะครับถ่ายให้ดูนะครับถึงบ้าน เก็บเบ็ดก่อนนะครับ ครับนี่ก็ พอได้ทอดนะครับ ได้สิบกว่าตัว ปลาในตัวหนึ่ง ปลานิลนะครับปลานิล